สวัสดีทุกคนครับผมนะครับวันนี้ พันธุ์ไม้น่ารู้นะครับจะพาทุกคนนี่ครับ มาชมดอกลีลาวดีครับผม แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ต้นลีลาวดีนะครับมีต้นกำเนิดมาจากนะครับ แถบอเมริกากลางนะครับผม แต่ประเทศไทยนั้นได้รับนะครับได้นำต้นลีลาวดีนะครับมาจากขอมก็คือเขมรนั่นเองนะครับ ก็คือนำมาจากกัมพูชานะครับ ตั้งแต่สมัยหนุ่นนานแล้วครับ เอามาตอนครั้งเมื่อนะครับประเทศไทยนะครับ ไปตีนะครับ เมืองนครธมนะครับผมแล้วก็ได้นำ ต้นลีลาวดีนี่แหละนะครับมาจากเมืองนครธม นะครับแล้วก็ได้ตั้งชื่อว่า นะครับ ดอกลั่นทมนะครับผมดอกลั่นทมชื่อเก่าเขาก็คืออย่างนี้นะครับ ลั่นนี้ก็มาจากคำว่าลั่นก็คือการตีฆ้องตีระฆังนะครับจากชัยชนะแล้วทมนี้มันก็มาจากนะครับชื่อของนครธม นะครับผม แล้วทีนี้ก็ได้ผันเวลามาก็ได้เพี้ยนมาเขียนอย่างนี้นะครับ ลั่นทมนี้นะครับ แล้วมันก็ไปนะครับเพี้ยนกับความหมายของคำว่าระทมนะครับผม คนไทยเขาก็เลยมีความเชื่อว่า นะครับไม่ให้ปลูกต้นลั่นทมนะครับในบ้านเพราะจะมีความเชื่อว่าจะทำให้ มีความทุกข์มีความโศกเศร้านะครับ แล้วทีนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นลีลาวดีนะครับผมก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีก็หมายความว่าดอกไม้ที่มีความอ่อนช้อยนะครับมีความสวยงามนะครับก็เลยได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอย่างนี้ แล้วในกุศโลบายอย่างหนึ่งที่นะครับคนไทยนะครับเขาไม่ให้นิยมปลูกในบ้านนะครับเพราะว่า นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าต้นลีลาวดีเนี่ยมันมียาง นะครับมียาง เห็นไหมครับมียาง แล้วถ้าโดนไปมันจะแสบมันจะคันนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกหนอนพวกตัวบุ้งอะไรเงี้ยถ้าโดนแล้วมันจะแสบแสบคันๆนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ที่เขานะครับไม่ให้ปลูกต้นลีลาวดี นะครับไม่ให้ปลูกต้นลั่นทมในบ้านนะครับทุกวันนี้ก็เรียกว่า ต้นลีลาวดีแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่นิยมเรียกว่าลั่นทมแล้วนะครับผม แล้วก็ดอกลีลาวดีนี้นะครับเป็นนะครับดอกไม้ประจำประเทศลาวนะครับผมเป็นดอกเป็นดอกไม้ประจำชาติลาวนะครับ นี่ครับผมสวยงามครับ นี่ครับก็เป็นตำนานนะครับผมผมก็ได้นะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผมทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนและผมจะเล่านะครับให้ฟังนะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่ครับดอกลีลาวดีนะครับก็มีหลายสี อันนี้เป็น นะครับสีขาวอมเหลือง แล้วถ้าสีขาวเนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างนี้ครับใบเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าพวกสีชมพูสีอื่นอ่ะใบเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใบเขาจะเป็นแหลมๆนะครับตรงแหลมเห็นไหมครับ นี่ครับถ้าสีอื่นจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าสีขาวจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับแตกต่างกันนะครับมีหลายสีมาก นะครับทั้งสี เหลืองสีชมพูสีแดงสีอะไรต่างๆนะครับผมหลายสีมากเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเท่าที่มี นะครับนี่ครับผมแล้วการขยายพันธุ์นะครับก็ นะครับนิยมขยายพันธุ์ในการปักชำนะครับปักชำง่ายนะครับดูแลก็ง่ายครับผมนี่แล้วก็อย่างที่สองก็คือการเพาะเมล็ด นี่ครับเป็นฝักนะครับของต้นลีลาวดีนี่ครับผมเมื่อแก่มันก็จะปลิวร่วงนะครับเป็น แบบยังไงล่ะเป็นละอองละอองเนาะครับเหมือนที่มันชอบปลิวเหมือนกับเกสรลั่นทมนั่นแหละครับโอ้ลั่นทมค่ะขออภัยครับชวนชม นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปชม นะครับสีอื่นนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นดอกสีแดงนะครับ นะครับมีดอกสีอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับเท่าที่เราจะมี นี่ครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงแดง นี่ครับอมเหลืองเหลืองข้างใน นะครับนี่เห็นไหมครับถ้าหากไม่ใช่สีขาวนี่ครับใบเขาจะปลายแหลมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับนี่ครับ นะครับมีหลายสีก็สวยงามนะครับนี่ นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกสีนะครับ นี่ครับมาชมอีกสีครับ อันนี้นะครับหลายสีเลยนี่ครับ ดูครับในดอกเดียวนะครับตรงกลางสีเหลือง ตรงขอบขอบเขาเป็นสีชมพูและตรงกลีบก็เป็นสีขาวเห็นไหมครับ มันจะมีหลายสีนะครับมีเท่านี้เลยนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมได้ก็ยังดีนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ใบเขาก็แหลมๆนี่เลยครับนี่ดอกเห็นไหมครับ นี่ครับผม แล้วดอกนะครับลีลาวดีนี้เขาจะนะครับออกดอกทั้งปีแต่ว่าเขาจะผลัดออกดอกไปนะครับนี่เมื่อนะครับเขาออกช่อมาแล้วดอกเขาออกหมดเขาก็จะแตกยอดถอดใบไปเรื่อยๆก่อนนะครับพอทีนี้เขาก็จะออกช่อดอกมาอีกเรื่อยๆนะครับไม่ได้ออกต่อเนื่องเหมือนพวกดอก เข็มดอกอะไรเงี้ยอันนั้นมันจะออกต่อเนื่องแต่นี้นะครับจะออกเป็นชุดๆรุ่นๆแล้วก็ร่วงนะครับแล้วก็จะแตกยอดถอดใบไปก่อนแล้วก็จะค่อยออกฝักออกดอกออกช่อมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมก็นะครับเรื่องพันไม้น่ารู้วันนี้ก็นะครับต้นลีลาวดีดอกลีลาวดีก็ได้พาเพื่อนๆทุกๆคนมาชมนะครับผม นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ